สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาแก้ปัญหานะครับ ก็คือ เวลาเราใช้เบรกนะครับเบรกฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นเบรกฝั่งซ้ายนะครับผม เวลาเรากำเบรกนะครับ ก็จะ ทำให้นะครับ มือมือเบรกนะครับมัน ไม่แตะตรงสต็อกไฟเบรกนะครับ สาเหตุนี้นะครับ ก็จะทำให้ ไฟเบรกนะครับ ข้างหลังนะครับมันค้างนะครับผม ไฟจะเห็นสังเกตได้ว่านะครับไฟ ไฟเบรกมันจะติดอยู่ตลอดนะครับก็ปัญหาตรงนี้นะครับก็จะทำให้ รถนะครับ เปลืองแบตเตอรี่มากขึ้นนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพา เพื่อนๆนะครับ ที่มีปัญหาตรงนี้นะครับ มาแก้ปัญหานะครับ ก็จะ เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับผม ก่อนไปดูคลิปนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็จะมาถอดนะครับ ดูนะครับก็จะมาถอดชุดคอมไบเบรกนะครับผม ก็เป็นชุดนี้เลยนะครับ ก็ ปัจจัยหลักๆนะครับที่เจอมานะครับก็ ถ้ากรณีนี้นะครับก็จะเป็นที่นะครับการโยกนะครับ ของตัวมือเบรกนะครับ มันจะพอใช้นานๆไปนะครับมันก็จะมีการสึกหรอนะครับตรงร่องนะครับมันก็จะ ไม่ค่อยแน่นนะครับก็เป็นเวลาเรา <coughs> ใช้มือเบรกนะครับมันก็จะแตะไม่ถึงนะครับก็คือ เวลาเรา กำเข้าไปนะครับ กำมือเบรกนะครับมันก็จะ ดันนะครับตัวสต็อกไฟเบรกไม่ถึงนะครับถึงตรงขั้วนะครับก็จะทำให้ตรงนี้จะทำให้ไฟเบรกมันค้างนะครับผม ก็เราจะ <coughs> เดี๋ยวเราจะมาดูทั้งสอง ตัวเลยนะครับก็จะมาดูที่ตรงสต็อกไฟเบรกนะครับ แล้วก็ตัวมือเบรกนะครับก็จะมาแก้ทั้งสองตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็บางท่านนะครับเห็นหลายๆคลิปนะครับเขาจะ หาอะไรมาพันตรงนี้นะครับก็มันเป็นการแก้ไขนะครับ ชั่วคราวนะครับตัวนี้ก็ อาจจะไม่ ใช้ไม่ได้นะครับนานเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็ ผมก็เลยนะครับ จะมาแก้ตรงนี้นะครับ จะได้ ใช้ยาวๆนะครับผม ก็ออกออกมาแล้วนะครับ มือเบรกนะครับ ก็ตัวที่สต็อกนะครับ สำหรับวิธีแก้สต็อกไฟเบรกแตะไม่ถึงนะครับ ของผมก็ง่ายๆนะครับผม ผมก็จะใช้วิธีนะครับ ปกติแล้วนะครับสต็อกไฟเบรกมันก็จะ มันก็จะเข้าไปสนิทนะครับ ตรงร่องนะครับผมก็จะใช้วิธีนะครับ ดันสต็อกตรงนี้นะครับออกมานิดนึงนะครับ แล้วก็ ให้มัน โผล่ออกมานะครับ ให้ตรงเดือยตรงนี้นะครับ ขยับออกมานิดนึงนะครับ ให้ตรง ตรงที่เป็นอ่า มาร์กตรงนี้นะครับ ให้มัน ค่อมนะครับ ค่อมตรงร่องออกมานิดนึงนะครับ เพื่อจะได้ เวลาสต็อกมัน เวลามือเบรกนะครับ มันโดนนะครับ จะได้ไม่ต้องอ่า ตรงสต็อกนี้จะได้ไม่ขยับนะครับ จะขยับไม่ได้นะครับผม <coughs> โอเคครับ เรามาดู ใกล้ๆนะครับ มันก็จะกระชับเข้าขึ้นนะครับผม
แม่แม่ แม่ แม่จับแม่จับแม่จับ
ตรงนี้นะครับ ก็ ตัวสต็อกไฟเบรกนะครับ ก็จะโผล่ออกมานิดนึงนะครับผม ก็อยู่ในระยะพอดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดู นะครับว่าเบรกจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ไฟเบรก ดับอยู่นะครับ โอเคครับ ถือว่า
แม่ง
ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับผมวิธีนี้นะครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับผม ก็ไฟก็ ติดดับๆปกติแล้วนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ไม่ต้องใช้นะครับ วิธีของผมก็ไม่ต้องใช้อะไรมาแปะตรงคันเบรกนะครับ เพราะว่าใช้นานๆไปพอสักพักหนึ่งก็เป็นเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ก็จะใช้ได้ยาวนานกว่านะครับผม โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดตามช่องด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ